คุณผู้ชมคะ 82 ปีเต็มแล้วนะคะที่ประเทศไทยปกครองด้วยระบอบประชาธิปไตย แต่จนถึงขณะนี้ก็ยังมีการเรียกร้องประชาธิปไตยนะคะท่ามกลางความเห็นต่างทางการเมือง ทำไมที่ผ่านมาประเทศไทยถึงยังวนเวียนอยู่กับการเรียกร้องประชาธิปไตยถึงแม้ว่าตามบทบัญญัติรัฐธรรมนูญจะระบุไว้ชัดเจนว่าประเทศไทยปกครองด้วยระบอบประชาธิปไตย ติดตามจากวาระประเทศไทยกับคุณดวงดาวอิสุริยะค่ะ คุณดวงดาวคะ
ค่ะนักวิชาการด้านรัฐศาสตร์สะท้อนว่าส่วนหนึ่งของความล้มเหลวที่เกิดขึ้นในระบอบประชาธิปไตยของไทยมาจากรากฐานของสังคมไทยนะคะที่อ่อนแอลงอย่างต่อเนื่อง ขณะที่การปกครองด้วยอำนาจทางการเมืองที่ขาดคุณธรรมก็เป็นอีกปัจจัยค่ะที่ทำให้สังคมยังคงเรียกร้องให้เกิดประชาธิปไตยอย่างแท้จริงแม้ว่าเราจะเป็นหนึ่งในประเทศที่ปกครองด้วยระบอบประชาธิปไตยมานานแล้วก็ตามนักวิชาการด้านรัฐศาสตร์ยังสะท้อนนะคะว่าความล้มเหลวที่เกิดขึ้นนั้นเป็นเพราะระบอบประชาธิปไตยในประเทศยังขาดเสถียรภาพและความไม่เข้าใจในแก่นแท้ของระบอบนี้ค่ะ การแก้ปัญหาเรื่องนี้ในช่วงที่ผ่านมามักจะให้ความสำคัญกับโครงสร้างอำนาจทางการเมืองค่ะเมื่อมีปัญหาในการปกครองประเทศการปรับเปลี่ยนโครงสร้างอำนาจทางการเมืองใหม่จึงเป็นแนวทางที่ถูกนำมาใช้ขณะที่เรื่องของการสร้างความรู้ความเข้าใจให้กับคนในสังคมไทยไม่ได้ถูกนำมาใช้ นักวิชาการด้านรัฐศาสตร์จากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยยังสะท้อนนะคะว่าหากจะทำให้คนในสังคมมีความเข้มแข็งในระบอบประชาธิปไตยต้องปลูกฝังความรู้ความเข้าใจในแก่นแท้ของประชาธิปไตยตั้งแต่ยังเด็กค่ะโดยกระทรวงศึกษาธิการจำเป็นต้องเปิดกว้างให้ผู้มีความรู้ในเรื่องนี้เข้ามามีส่วนช่วยส่งเสริมความรู้ความเข้าใจของเด็กๆในสถาบันการศึกษา
กระทรวงศึกษาธิการนั้นอาจจะยังไม่เข้าใจในเรื่องนี้ แต่ควรที่จะให้ภาคประชาสังคม องค์กรต่างๆ สาธารณะเขามีส่วนร่วม ดำเนินการ เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ขบวนการดอกไม้บานประชาธิปไตย100 ปี มันจะต้องเกิดขึ้น เราจะทำแบบ เนี้ยผมเรียนตรงนั้นเพราะว่าผม เบื่อสิ่งที่เราทำซ้ำซากซ้ำซากซ้ำซากแล้วมันไม่เคยประสบความสำเร็จเลย
การสร้างพื้นฐานความเข้าใจในหลักการของระบอบประชาธิปไตยยังเป็นเรื่องสำคัญสำหรับบ้านเรานะคะคณะกรรมการการเลือกตั้งของไทยก็เห็นความสำคัญของเรื่องนี้เช่นเดียวกันค่ะจึงพยายามที่จะนำสื่อการเรียนรู้อย่างเกมเมืองประชาธิปไตยที่ออกแบบโดยคนไทยมาใช้ในสถาบันการศึกษาล่าสุดนะคะมูลนิธิส่งเสริมประชาธิปไตยก็ได้นำเกมดังกล่าวไปเผยแพร่ในสถาบันการศึกษาของหลายประเทศในอาเซียนด้วยค่ะและหนึ่งในนั้นคือสาธารณรัฐสหภาพเมียนมา
แม้สาธารณรัฐสหภาพเมียนมาจะเปลี่ยนระบอบการปกครองจากรัฐบาลทหารมาเป็นการปกครองในระบอบประชาธิปไตยมาแล้ว2 ปี แต่2 ปีของการเปลี่ยนผ่านการเมืองการปกครองยังไม่ทำให้ประชาชนในกรุงย่างกุ้งตื่นตัวกับเรื่องนี้มากนัก ด้วยพื้นฐานสังคมที่ถูกจำกัดข้อมูลข่าวสารมาเป็นเวลานานทำให้ชาวเมียนมายังเข้าไม่ถึงแหล่งข้อมูลแต่พวกเขาก็รู้สึกยินดีที่การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ทำให้ประชาชนเมียนมามีสิทธิเสรีภาพมากขึ้น ผลพวงที่เห็นได้ชัดอย่างหนึ่งจากการเปลี่ยนแปลงการปกครองครั้งนี้คือระบบเศรษฐกิจที่ดีขึ้นเห็นได้จากความคึกคักในย่านการค้าอย่างตลาดสกอตใจกลางกรุงย่างกุ้งที่เต็มไปด้วยนักท่องเที่ยว การเปิดตัวเกมเมืองประชาธิปไตยหรือ Sim Democracy ที่กรุงย่างกุ้งโดยมูลนิธิฟรีดิช เนามันซึ่งเป็นองค์กรส่งเสริมประชาธิปไตยได้รับความสนใจจากสมาชิกพรรคการเมืองในเมียนมาและภาคประชาสังคมเพราะถือเป็นอีกจุดเริ่มต้นของการเรียนรู้ระบอบประชาธิปไตยในรูปแบบเกมกระดานที่ใช้เป็นสื่อการเรียนรู้ประชาธิปไตยแบบมีส่วนร่วมรูปแบบใหม่ในภาษาเมียนมา
Is the brainchild
รองหัวหน้าพรรค
of
NLD ซึ่งเป็นพรรคฝ่ายค้านเห็นว่าการนำเกมเมืองประชาธิปไตยเข้ามาเผยแพร่จะช่วยทำให้การขับเคลื่อนระบอบประชาธิปไตยในเมียนมาชัดเจนยิ่งขึ้น
We have a no sort of experience
รองหัวหน้าพรรค NLD ยังบอกอีกว่าแม้การเมืองในเมียนมาจะไม่ค่อยเปลี่ยนแปลงมากนัก
regarding the to see the progress of
แต่ก็มีความ ก้าวหน้าอย่างเป็นขั้นเป็นตอนเมื่อสังคมเปิด
democracy before, but now gradually the country becomes
มากขึ้นซึ่งเมียนมาเองก็มีการปกครองโดยทหารมายาวนาน
open, and some of the
ทุกคนจึงคิดว่าจะไม่มีการพัฒนาเรื่องประชาธิปไตยในประเทศจนกระทั่ง
words feel
วันนี้
looking towards the
ก็หวังว่าเกมเมืองประชาธิปไตยจะช่วยทำให้ประชาธิปไตยในเมียนมาเกิดขึ้นได้จริง
future prospect is to be good, and everybody is now trying.
Democracy is participatory.
ด้านผู้สื่อข่าวเมียนมาและภาคประชาสังคมที่ร่วมเล่นเกมสะท้อนตรงกันว่าหากนำเกมนี้มาใช้เป็นสื่อการเรียนรู้ในภาคการศึกษาจะยิ่งเป็นประโยชน์ต่อการพัฒนาระบอบประชาธิปไตยในเมียนมามากขึ้น
This
หลังจากที่สาธารณรัฐสหภาพเมียนมาได้มีการเลือกตั้งผ่านไปแล้ว1ครั้ง และในปีหน้าเตรียมจะมีการเลือกตั้งครั้งใหม่ การนำเกมเมืองประชาธิปไตยเข้ามาเผยแพร่กับพรรคการเมืองและภาคประชาสังคม ถือเป็นอีกก้าวสำคัญของการก้าวสู่ความเป็นประชาธิปไตยอย่างเต็มรูปแบบค่ะ
เกมเมืองประชาธิปไตยได้จำลองรูปแบบการบริหารประเทศที่ใช้ผู้เล่น 8 คน แต่ละคนจะต้องกำหนดนโยบายในการบริหารประเทศเพื่อหาเสียง ให้ได้รับการเลือกตั้งเป็นนายกรัฐมนตรี ตลอดการเล่นผู้รับบทบาทเป็นนายกรัฐมนตรีจะต้องเผชิญปัญหาต่างๆ อย่างปัญหาการปกครองทางการเมือง ปัญหาเศรษฐกิจ และปัญหาภัยพิบัติทางสิ่งแวดล้อม ขณะที่ผู้เล่นอื่นๆ จะมีบทบาทเป็นฝ่ายค้านและฝ่ายประชาชน ที่สามารถแสดงสิทธิในการเป็นพลเมืองของประเทศนั้นๆ
Sort of the goal
Behind that first goal, namely to make people more aware about democracy,
ผู้อำนวยการส่วนภูมิภาค
more aware about the complexities, these are things, of course, that are hard to measure.
เอเชียตะวัน ออกมูลนิธิ ฟรีดิชเนา มันอธิบาย
For that, you would have to do,
ว่าเกมนี้ มี 2 วัตถุประสงค์
after 1 or 2 years, an opinion poll
คือต้องการสื่อสารหลักการเกี่ยวกับประชาธิปไตยต่อสาธารณะ
with students or with people who played it in the past.
ใน รูปแบบของ
When you look back, how has that changed the perception of democracy?
เกมเพื่อสร้าง ความสนุกสนานความน่าสนใจและ
For that,
เป็นเครื่องมือให้ครูได้ใช้สอนใน
indeed, it's also a bit too early.
ห้องเรียนอย่าง
And some of
สร้างสรรค์
these things are really
นอกจากนี้ยังทำให้คนรุ่น
hard to prove or hard to measure.
ใหม่ได้เรียนรู้เกี่ยวกับความซับซ้อนในสังคมประชาธิปไตย
When you look back, who explained to you about politics? When did you start?
เกมเมืองประชาธิปไตยมีความก้าวหน้าอย่างต่อเนื่อง ด้วยการพัฒนาภาษาและตัวละครที่มีอัตลักษณ์และวัฒนธรรมตามแบบฉบับของแต่ละประเทศ เพื่อให้ผู้เล่นเกิดความรู้สึกเป็นเจ้าของประชาธิปไตย saowanee nimpanpayungwong ไทย PBS รายงาน
ถือเป็นอีกก้าวที่สำคัญของการพัฒนารูปแบบการเรียนรู้ประชาธิปไตยในเมียนมาให้เป็นเรื่องที่เข้าถึงและเข้าใจได้ง่ายขึ้นนะคะ นอกจากเรียนรู้หลักการประชาธิปไตยในเกมแล้ว หากจะให้เกิดผลที่เป็นรูปธรรม นักรัฐศาสตร์เชื่อว่าต้องอาศัยความตระหนักในบทบาทหน้าที่ความเป็นพลเมือง ที่ทุกคนล้วนมีส่วนร่วมในสังคมประชาธิปไตยด้วยค่ะ ย้อนกลับมาที่บ้านเรานะคะ เกมเมืองประชาธิปไตยนั้นไม่ใช่สื่อแรกที่นำไปใช้ในสถาบันการศึกษาค่ะผู้ผลิตมองว่าจะให้เกมนี้ได้ผลต้องสร้างกระบวนการคิดให้เกิดขึ้นกับเด็กๆด้วย